เดี๋ยวพวกสามสิบกีบนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกขี้เพี้ยนี่เดี๋ยวเขาเอาไป ต้มเอาไปลวกให้มันสุกสักก่อนนะครับแล้วก็เอามาใส่ก้อยครับชุดนี้ ครับนี่เขาก็ก้อนสิก้อยนะครับเขาก็เอาพวกเครื่องในมันมาต้มซะก่อนให้มันสุกก่อนมันค่อยจังบ่คาวบ่กุยนะครับมีขี้เพี้ยแล้วก็สามสิบกีบนะครับ นี่ครับเขากำลัง ใส่ขี้เพี้ยครับก้อย ก้อยเนื้อกินแรงนี่ครับ อันนี้เขาใส่อย่างก่อนแต่
พริก
ใส่พริกป่นห้อยไปเลยครับแดงๆ แล้วก็ ใส่ข้าวคั่วครับอันนี้
ผงชูรสเนี่ย
ผงชูรส เดี๋ยวเด้อถ้าถ้าผงชูรสจะเข้าหนึ่ง เอาบีลงไปครับ บีของแท้ ต้องขมอมลอม แซ่บครับ สิ่งนี้สำคัญครับขาดบ่ได้ครับสำหรับผมครับ ผงชูรส บีบบักนาวลงไปครับ นี่คือสูตรก้อยชุมแพครับใส่ขี้เพี้ยแล้วก็ใส่บักนาวพร้อมหน่อยนึงนะครับ บัดนี้เป็น ขั้นตอนการค้นครับ นี่ซิมเบิ่งซะก่อน นะครับ
ชัดเดี๋ยวน้ำปลาบ้างนั้น
ใส่น้ำปลาใส่ข้าวคั่วเติมลงไปในจักหน่อยครับให้มันนัวในจักหน่อย แล้วก็เติมหอมลงไปแล้วครับ แต่ว่า ผู้ใดที่มักใส่ เลือดแดงๆนะครับ ก็เติมเลือดลงไปเลย นะครับนี่คือ อีสานบ้านเฮาแท้ๆเลยครับนี่ เลือดแดงๆบัดนี้มัน เฮาเฮาต้องค้นพร้อมบ่ เนี่ย อ่า ครับ นี่ครับ ก้อย ใส่เลือดแดงๆครับ หลังจากที่ปรุงแล้วเมื่อกี้นี่ครับ เอาลองชิมกันเบิ่งบาด รสชาติกลมกล่อมครับ ก้อยนะครับมื้อนี้ครับ